สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม JASP เพื่อใช้คำนวณ Control Chart ชาร์ตยอดนิยมคือ X Bar R Chart นะครับเหมือนในที่อาจารย์สอนไว้ในคลาส SPC นะครับ ก่อนอื่นปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำ SPC เนี่ย รูปแบบเราก็จะเก็บไว้ใน Excel ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ก็คือจำนวน Subgroup ก็จะวิ่งไปตามแกนเนี้ย 25 Subgroup แล้ว Subgroup Size ก็จะวิ่งลงมาตามแนวนี้ ก็คือว่า Subgroup ที่ 1 มี 5 ตัวก็จะวิ่งนี้ Subgroup ที่ 2 มีอีก 5 ตัวก็จะวิ่งนี้ เราก็จะเก็บข้อมูลประมาณนี้ แล้วก็มี Control Chart แบบที่ Excel ได้ผูกสูตรไว้ปกติ คราวนี้เราจะให้ทางโปรแกรม JASP คำนวณ Control Chart ให้เหมือนกัน แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของโปรแกรมนี้ครับ เขาสามารถ Test Special Cost ให้เราได้เลย โดยการคลิกแค่ไม่กี่ครั้ง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ก่อนอื่น Copy ข้อมูลมา เอาเฉพาะข้อมูลนะครับ ที่เราจะใช้วิเคราะห์จาก Excel เดิม จากนั้นเรามาเปิดอีกชีตใหม่ เพื่อจะทำการเขาเรียกว่า transpose copy แบบ transpose เพราะว่ารูปแบบของการใส่ข้อมูลของโปรแกรมเนี่ย เขาจะรับในแนวตั้ง แต่ subgroup size เขาจะอ่านในแนวนอน เพราะนั้นเราจะปรับกัน เพราะเมื่อกี้ใน Excel subgroup size เป็นแนวตั้งนะซึ่งจะเป็นรูปจะไม่ใช่รูปแบบที่ทางโปรแกรมจะเข้าใจ เราเลยทำการ transpose เพื่อให้เป็นรูปแบบนี้ก่อน โอเค เราจะเห็นว่า subgroup ที่ 1 มี 5 ตัวก็จะ 5 ตัวก็จะวิ่งตามแนวนี้ใช่ไหมฮะ subgroup ที่ 2 มี 5 ตัวก็จะวิ่งตามแนวนี้ คราวนี้เราก็จะ copy จะ copy ก็ได้ครับหรือจะอัปโหลดก็ได้เลย copy ก็ได้เพราะมันข้อมูลนิดเดียวเอง มาวางไว้โปรแกรมที่เราเปิดไปแล้วนะครับ เอาละก็วางไว้ในเซลล์นี้ปึ๊บข้อมูลก็จะวิ่งมาละทั้งหมด 25 subgroup ที่เรามีโอเคจากนี้มาคำสั่ง analyze ครับอ้อลืมบอกไป บางทีคนที่ใช้ JASP ใหม่ๆ มันจะไม่มีเมนูนี้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราจะใช้เรื่องนี้ default มันจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราเข้าไปกดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะตอนแรกถ้ามันไม่มีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราจะเลือกมาก็กด แล้วก็เลือก อ๋อ เรื่องนี้เป็นในวิชาของ Quality Control นี่นา เราก็กดตรงนี้คำสั่งของ Quality Control จะมาแล้ว อาจารย์ชอบมากเลย เพราะว่าเขาจะใช้สูตรอันเดียวกับที่เราเรียนในคู่มือ AIAG เป๊ะเลยนะมาดูนี่ปึ๊บ Quality Control ตอนนี้เรากำลังจะให้เขาทำ Control Chart นะครับ เป็นคนฐาน Control Chart แบบ Variable ในเคสเมื่อกี้เนี่ย ข้อมูลเมื่อกี้ก็คือเราเก็บข้อมูลน้ำหนักที่เรากรอกข้าวสารใส่ถุงเหมือนในเวิร์กช็อปนะฮะก็จะเป็น variable with subgroup ไม่ใช่ดิ for subgroup เพราะว่าเป็น x bar r chart เนาะปึ๊บ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่าเขาจะถามว่า Data Format เนี่ยไอ้ Subgroup เนี่ยเราเรียงแบบไหน ตอนนี้เราจะเรียงแบบในแนว across the row ก็คือในแนวนอนเนาะคลิกอย่างนี้ แล้วเราก็จะบอกเขาว่า Subgroup 1 2 3 4 5เนี่ยมันอยู่ในคอลัมน์ไหน ก็เลือกคอลัมน์ที่เก็บข้อมูลนั้นมา5อัน แล้วก็shift ปั๊บจากนั้นอย่าลืมด้วยนะครับเป็น X bar R chart เดี๋ยวเขาจะ default เป็น X bar S อยู่เราก็จะได้ชาร์ตที่เราต้องการมาเห็นไหมเพียงแค่พริบตาครับแล้วเขามีการ test special cause ให้เราด้วย ตอนนี้เราไม่มี special cause แบบไหนเลย เขาก็จะเรียบร้อยดีนะนะสะดวกสบาย คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำนี้ให้ดู สมมุติเราอยากดูว่ามันมี special cause มัน test ได้จริงไหมอาจารย์จะติ๊งต่างแก้ข้อมูลดูนะฮะ อันนี้หมายถึงว่าแก้เพื่อให้เห็น special cause เฉยๆนะครับแก้ข้อมูลดูแบบข้อมูลที่โดดๆไปเลยเพื่อจะได้เห็น special cause ว่าเขาสามารถตรวจได้ไหมเมื่อเราแก้ข้อมูลปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาละจากนั้นมาดูที่ Analyze ว่าเป็นยังไงบ้างปึ๊บเห็นไหมครับเขาก็จะอัปเดตตามข้อมูลที่เราแก้ไปเลย เมื่อกี้อาจารย์แก้ข้อมูลในข้อมูลใน Subgroup Size ที่ 3 เห็นว่าอาจารย์เปลี่ยนค่าไปค่าเฉลี่ยก็ออกนอก Control Limit แล้วค่าพิสัยก็ออกนอก Control Limit แล้วแล้วเขาจะบอกว่าอ๋อในกลุ่มที่ 3 เนี่ยมันมี Special Cause แบบนี้ one point ออกนอก Control Limit นะครับสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ผิดด้วยครับ เพราะสูตรมันตรงกับ AIAG เลยอาจารย์ Verify แล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ในคลิปหน้าอาจารย์จะอัดในเรื่องของการคำนวณ Process Capability ต่อให้ฟังครับ สวัสดีครับ